เอาละทุกคนกลับกันมาแล้วนะครับกับ React Anime ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค สอง นั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบหก กันแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยดีกว่านะครับ ว่าเรื่องราวใน อี พี นี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อนะครับ หลังจากที่ตัวอีห้าวเองเนี่ยได้แฝงตัวเข้ามาในกองทัพของดยุคพยัคฆ์ขาวเนี่ยฮะแล้วก็คนแรกที่ตัวอีห้าวเนี่ยได้ปะทะด้วยนะครับ นั่นก็คือตัวไต้ลั่วหลีนั่นเองทุกคน ซึ่งถือว่าเป็นน้องชายต่างมารดานั่นเองนะฮะ แต่การประลองกันครั้งแรกเนี่ยโอ้โหหนักหน่วงมากๆเลย แล้วก็ตัวอีห้าวของเราเนี่ยแทบจะไม่ยั้งเลยนะฮะ นี่เล่นเอาไต้ลู่หลีเนี่ยน่วมกันเลยทีเดียวทุกคน แต่นี่เราคิดนะ การที่ตัวอีห้าวทำแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วอยากที่จะดึงความสามารถดึงศักยภาพของไต้ลู่หลีออกมานะครับ ยังไงเดี๋ยวรอดูกันต่อแล้วกันนะครับว่าหลังจากที่จบการต่อสู้กันไปแล้วเนี่ยฮะทั้งสองคนเนี่ยจะมีโอกาสได้พูดคุยเปิดใจกันหรือเปล่านะครับ ยังไงเดี๋ยวรอดูกันใน อี พี นี้แล้วกันนะครับ และก่อนที่จะไปกันนะครับ อันนี้สำคัญมากๆเลยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาร์มด้วยนะครับอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้ไม่ให้เสียเวลาแล้วดีกว่าครับ ยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันต่อใน อี พี นี้พร้อมกันเลยดีกว่าครับ
อย่าทำร้ายนางนะ
อืมแค่หลับไปมั้ง เอ้า
วินเนอร์
เหมือนเดิม หน้ากลับมาเหมือนเดิมแล้ว
เมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นนะ
นี่ฮิวให้ด้วยเหรอ
พลังวิญญาณจู่ๆก็เพิ่มขึ้นสองระดับ
ไต้ลู่หลี เร็ว รีบไปลานฝึก
เมื่อคืนเจ้าเออเออ
แต่จริงๆน่ารักนะไต้ลู่หลีอ่ะ
นี่เจ้าเจ็บ ขโมยสบู่ข้านะ
นอน
ผู้คนอาบน้ำ
ถ้ารู้ว่าเป็นพี่ชายนี้แบบ
ฝันว่าเป็นโรควุ้นเส้น
ต้องชอบแน่นอน
มาช้าเนี่ย
ถามตรงเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นนะ วินเอ๋อเป็นยังไงบ้าง
นี่ไง นี่ไง
ฮะ
<laughs> ไม่เก็บอาการเลย
ความหวั่นไหวที่จู่ๆก็เกิดขึ้น เป็นลางไม่ดีเอาซะเลย
อะไรอ่ะ ใครมาล่ะ อืม เอ้าระเบิด
วินเอ๋อ
บอกลงเร็ว
เดี๋ยวคืออะไร เหมือนปรมาณูลงเลยอะ สุริยันเหรอ ระเบิดจากสุริยันเหรอ
เอ้ย อาทิตย์นั้นเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ปล่อยข้าท่านพ่อ ท่านพ่ออยู่ที่นั่น
เรื่องมันเกิดไปแล้วเจ้าไปก็ไร้ประโยชน์นับตั้งแต่นี้ไปอย่าอยู่ห่างจากข้าได้ข่าวแล้วค่อยว่ากัน
หันตงไต้โลหลี
อ๋อ
นับจากนี้ไปเลื่อนมาเป็นองครักษ์ของข้า
ไป
เข้ารวมกองพล
รับทราบ
นั่น
พวกเจ้าสองคนรีบตามมา
ไต้โลหลีไปเสริมแนวหน้ากับข้า
รับทราบ
เห็นแบบนี้คืออืม
หันตงเจ้ามีพลังต่อสู้ที่แข็งแรง
น่ากลัว
รีบไปแนวหน้าสืบข่าวสถานการณ์กองทัพ ถ้ายังพอไหวหาตัวดยุพยัคฆ์ขาวแล้วรวมกับเขา
รับทราบ
รับทราบ
อดทนไว้ ให้คนเจ็บผ่านไปก่อน นี่ตรงนี้ การรักษาอะไรนะ
โอ้โห เราจะหาเจอได้ไงเนาะ
แนวหน้าเป็นไงบ้าง
หลังจากเกิดระเบิดรุนแรง ก็มีลำแสงตกลงมาจากท้องฟ้าทำลายฐานที่มันจนสิ้น วิศวกรที่บินได้เข้าไปที่เทือกเขาหมิงโต้เจอใครก็ฆ่าหมด
ใช่ว่ะ
พี่น้องเราก็เจ็ดส่วน
สุริยันจันทราน่ะ
ตายหมดแล้ว
ใช้ปืนใหญ่ในวิถีระดับเก้ายิงถล่มแนวป้องกัน และใช้ระดับสูงเปิดทาง ใช้กลุ่มวิศวกรที่บินได้ จักรวรรดิสุริยันจึงครองสิทธิ์เหนือน่านฟ้า
โอ้โห
และคว้าชัยมาอย่างง่ายดาย
เนี่ยเห็นปะ
ถึงก่อนเริ่มสงครามเต็มรูปแบบ
เห็นปะ
ก็รู้อยู่แล้วว่าด้อยกว่าจักรวรรดิสุริยันที่มีอาวุธ แต่ความแตกต่างนี้ช่างน่ากลัวเหลือเกิน
เทคโนโลยีเนี่ย
แนวรบของกองทัพแตกพ่ายสิ้นเชิง ในยุคพยัคฆ์ขาว ย่อมเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของสุริยัน เมื่อจู่ๆก็พ่ายแพ้หนัก้
โอ
แต่ข้าเป็นแม่ทัพใหญ่นำทัพ จะทำยังไงนะ ต้องถอนทัพขึ้นเหนือแน่
คิด คิด
เพื่อล่อกำลังรบของศัตรูไป เพื่อให้ทัพใหญ่ถอนกำลัง
นี่ไงดยุคอยู่นี่ โอ้ยังมาอีกเหรอ อืม อุ้ยระเบิดมารัวๆเลยอ่ะ โหดไปปะ อุ้ยสุริยันจันทรานี่มัน มันเกินไปนะ
ฮอน ผู้บัญชาการกองทัพที่หนึ่งรมยุทธ์เฉวียนจี
เสวียนจี
แม่ทัพเฉวียนจี การเสียเทือกเขาหมิงโต้ทำให้ทัพเราเสียหายขอให้ท่านรีบถอยทัพกลับเมืองอุ้ยหมิงด่วน นำกองทัพน้อยที่หกไปเสริมป้อมปราการ
อืม
ข้าจะนำองครักษ์พยัคฆ์ขาวต้านศึกเพื่อเบนความสนใจเอง
คล้ายๆเบญจมาศเลย
ท่านพ่อ ผู้มาต้องการโจมตีท่านเพื่อทำลายขวัญของทัพเรา ให้ข้าทำเรื่องนี้เถอะ
เราต้องรักษากำลังทัพใหญ่ไว้เราต้องล่อศัตรู เหยื่อล่อที่ดีคือต้องยั่วให้ศัตรูไล่ล่าเขามิงโต้บุกยากเหมาะตั้งรับเป็นแนวป้องกันที่ยอดเยี่ยม
อืม
จักรวรรดิสุริยันอยากยึดครองที่นี่ ย่อมไม่บุกทำลายพื้นที่นี้ให้พังพินาศแน่
ดูเหมือนว่าท่านจะมีแผนแล้ว
ในยุคพยัคฆ์ขาว
มาแล้ว
ท่านก็กำลังสิ้นแรง
นี่ไง นี่ไง
ถ้าหากข้านำกองกำลังของข้าซุ่มอยู่ตามหุบเขา อาศัยลักษณะพื้นที่ล่อศัตรูเข้ามาหาจังหวะโจมตี ท่านเสวียนจี ช่วยพาเย่าเหิงไปที่เมืองอุ้ยหมิงทีถ้าหากว่าแผนราบรื่นข้าจะไปที่เมืองเทียนหมิงและเข้าร่วมอุ้ยหมิงเพื่อเสริมการป้องกันด่านที่สอง ถ้าข้าเป็นอะไรไปให้เย่าเหิงสืบทอดตำแหน่งในยุคพยัคฆ์ขาวต่อ
ไม่ได้
เยาเหิงอืม
ท่านพ่อลูกจะไปรบกับท่านพ่อ
เยาเหิง
รีบไป
อันนี้เป็นพี่ชายคนโตใช่ไหมเยาเหิง
ปกป้องแผ่นดิน สู้จนตัวตาย
บึมบึมหมดเละ
พี่น้องทั้งหลาย ข้าไต้เฮาขอโทษพวกเจ้าด้วย
ท่านแม่ทัพไม่จำเป็นต้องขอโทษ การรบนี้ เรากัดฟันโค่นศัตรูได้ครึ่งกองพล หากไม่ใช่ว่าพวกมันมีอาวุธจำนวนมากแล้วก็
โอ้ สู้ไม่ได้
เราต้องไม่แพ้แน่ ท่านแม่ทัพ ทุกอย่างทำเพื่อจักรวรรดิพวกเรายอมพลีชีพด้วยภักดีอย่างเต็มใจ
โอ้ไม่ได้เลยอ่ะ เพราะว่าทำแต่ยุคนี้คือแบบรุ่นเก่ามากเจอสุริยันจันทราไปนี่โอ้โห ห่างกันแบบหลายปีเลยอะ เทคโนโลยีอะ ของเขาบินได้แล้วอ่ะคิดดูทุกคน
ดี ดี เช่นนั้นศึกสุดท้ายนี้ สายเลือดพยัคฆ์ขาวจะต้องสู้เต็มกำลัง
ไต้ห้าวในยุคพยัคฆ์ขาวตัวนี้เป็นศัตรูที่น่านับถือยิ่ง หากแม่ทัพเราไม่ส่งสองกองพลตามล่าเขาโดยเฉพาะ เกรงว่าคงหนีรอดไปได้ ทุกคนจงระวัง จะต้องสังหารในยุคพยัคฆ์ขาวให้ได้
รวมพลังไฟเป้าหมายคือในยุคพยัคฆ์ขาว
นั่นไง ล็อกเป้าแล้ว อีห้าว อีห้าวมาช่วย นั่นไงมาแล้ว
กายแท้วิญญาณยุทธเหตุใดรบกวนพลังจิต
เลิศ เลิศ
เปิด
เกิดอะไรขึ้น ยิงไม่โดนเป้าเลย
นั่น โดนก่อกวนแล้ว
ทำไมยังไม่ทำตามแผนจะรอถึงเมื่อไหร่ ข้าในยุค ข้าเป็นวิญญาณจารย์สายพลังจิต ท่านพ่อรับการแบ่งพลังจิตแล้วท่านจะเข้าใจเอง
นี่ นี่
กองพลพยัคฆ์ขาวตามข้ามา
สื่อสารกันผ่านพลังจิต เคยผ่านมาแล้ว
เจ้าหน้าที่สั่งให้ข้ามาช่วย
จำลองเหรอ
ข้าถึงกำลังข้างล่างแล้ว โจมตีเต็มกำลัง
ทำลายพวกมันให้สิ้น ไม่นึกว่าลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จะซ่อนผู้แข็งแกร่งเอาไว้ เจ้าร่วมมือกับข้า
อ
สร้างความชอบด้วยกัน
ืม
โจมตีเต็มกำลัง
ทำแบบเนียนเป็นลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ว่ะ อีห้าวนี่แบบยอมว่ะ อืม นี่คือตัวปลอม Sorry sorry ว้าว เปล่านะ เป็นการใช้พลังแบบเปล่าๆเลย
ตอนนี้ได้ยุคพยัคฆ์ขาวตายแล้ว แผนเดิมของแม่ทัพใหญ่ก็อ่ะแปลกๆถ้าเป็นคนลัทธิวิญญาณส่งมาทำไมไม่ปรากฏตัวแต่แรกตอนนี้หายไปไหนแล้ว นี่ภาพลวงตาแม้แต่ข้าก็โดนไปชั่วขณะเป็นฝีมือใครแน่
อืม
บ้าเอ้ยตามไป
รู้ตัวช้าไปแล้ว
เนตรสีกุหลาบทองนั่นเป็นใครกันแน่ทักษะวิญญาณลวงตาแข็งแกร่งนะผู้ใช้ต้องเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์ที่เชี่ยวชาญพลังจิตแน่แต่แหล่งข่าวของข้าไม่มีข้อมูลของคนคนนี้มาก่อน
ผู้มีพระคุณช่วยข้าไว้อีกครั้งแล้วไม่ทันได้ขอบคุณ ต่อไปหากมีเรื่องใดจะใช้งานข้า
เกรงว่าเดี๋ยวคงตามมาทัน รีบเร่งเดินทางแค่ผ่านประตูทมิฬก็ปลอดภัยแล้ว
ประตูทมิฬ
กองพลพยัคฆ์ขาวจงฟังคำสั่งเร่งเดินหน้าเต็มกำลัง เป้าหมายคือประตูทมิฬเบื้องหน้า นี่คือโอกาสเดียวของเรา
อืม จะเจอกันสองครั้งนี่คือกี่ห้าวหน้าตาไม่เหมือนเดิมเลยนะ ครั้งก่อนยังไม่ใช่ลุคนี้นะ อืม
หยุด
ไป
นี่ข้างในประตูคืออะไร
เดินหน้าต่อไปอย่าตื่นตระหนก
ไปก็ไป
ไป
ชั่วคราวนะ
ในยุคพยัคฆ์ขาว ทำไมท่านไม่เข้าไป
ด้วยระยะยิงของกลุ่มวิศวกรพวกเขาอาจโจมตีก่อนถอนกำลัง ข้าจึงต้องคอยขวางเอาไว้ กองกำลังถึงจะหนีได้เยอะขึ้น
อืม รู้จักเขารักทหารจริงๆนะ
เส้นทางแห่งความรอดนี้ ข้าใต้ห้าวจะรักษาไว้ให้ถึงที่สุด
ไม่ต้องพูดแล้วเตรียมตัวรับศึกหวังว่าคนของท่านจะไปได้เร็วขึ้น
คิดว่าข้าจะยอมถูกหลอกเหรอทุกคนจงฟังมุมยิงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาความสูงห้าร้อยถึง หนึ่งพัน เมตรกระสุนระเบิดยิงถล่มรอบด้าน
มาเลยมา
ปวดไปแล้ว แค่รุนแรงระเบิดกระแทก ทักษะจำลองของข้าก็สลายแน่
อืม
หลบเก่งใช้ได้นี่แต่เจ้าจะหลบไปได้แค่ไหน ทุกคนจงฟัง
มีทีเด็ดไหมเนี่ย
โจมตีประตูทมิฬข้าทหารพยัคฆ์ขาว
อีเฮ้ามีทีเด็ดอีกไหมเนี่ยงัดออกมาแล้ว
บังอาจ ยอด
อืม
พยัคฆ์ขาวสุวรรณจำแรง พยัคฆ์ขาวปีศาจจำแรง
โอ้
เจ็บทวน
อะ
เอ้ย
อะไรกัน
โดนอืม
เออ งั้นก็จัดเต็มไปเลย กายแท้พยัคฆ์ขาว
จัดเต็มไปเลย โอ้มันเก่งจริงว่ะ อาวุธนะพูดถึง
จำลองข้าเสวียนอูสับเปลี่ยน
ทำไมถึงมีพลังเสียนอู่ด้วยอะ พลังของซานสือนะเนี่ย
นี่มัน
มีได้ไงอะ
เมื่อไหร่กัน
ทักษะเคลื่อนที่พริบตา
ทักษะกระดูกวิญญาณเคลื่อนที่พริบตาเนตรแห่งอสุราโจมตีดวงจิต
อืม จบ อู้ซีนนี้อืม
ตอนนี้เลย ทักษะที่หก
เลิศ
พยัคฆ์ขาว สังหารสิ้น
นี่ ต้องทำแม่ทัพจะทำอะไรก็ต้องทำแม่ทัพ
อาวุธระดับแปด มงกุฎจักรพรรดิจิต อาวุธป้องกันระดับเก้าพิทักษ์ดาราจักร
อืม ตุย อืม ตุย จบ แม่ทัพตุยแล้วก็จบ
ลอยขึ้น แล้วรับเสาศักดิ์สิทธิ์แห่งสุริยันจันทรา
อืม ปึ้ม
แย่แล้วต้องรีบหยุดเขา
ยังไม่ตุยอีกเหรอ
ชิงวิญญาณ เกราะจิตวิญญาณ
ว้าว ทำไมมันเท่จังเลยอ่ะ
นี่คือทักษะควบคุมพลังจิต
สุดยอด
เย่อุยหลิน พวกเจ้าก็ลองอานุภาพของเสาศักดิ์สิทธิ์แห่งสุริยันจันทราดูบ้างเถอะ
เอาคืนไป เอาของตัวเองคืนไป
อ๋อ
อืม
ไต้ห้าวเปิดตัวที่ระดับ เก้าสิบสี่
มัน สุดยอด ผสานพลังพ่อลูก
พรหมยุทธ์เสวียนจีเปิดตัวที่ระดับ เก้าสิบสี่ สนามรบแนวหน้าผาเทือกเขาหมิงโต้
เอาละทุกคนจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบหก นั่นเองนะครับสำหรับใน อี พี นี้บอกเลยว่าเราเองเนี่ยได้ดูศึกสงครามครั้งใหญ่นะฮะซึ่งก็ไม่คิดนะว่า อี พี นี้จะได้เห็นซีนนี้ฉากนี้นะฮะทุกคนเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยฟังอีเฮาแล้วก็ไต้ลั่วหลีเนี่ยยังเล่นยังฝึกฝนกันอยู่เลยนะฮะนี่ก็ตอนแรกคิดว่าน่าจะได้เห็นทั้งสองคนเนี่ยได้เปิดใจได้คุยกันนะฮะแต่กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีเวลาได้คุยกันแล้วนะครับเพราะว่าอยู่ๆเนี่ยก็เกิดระเบิดใหญ่ที่แนวหน้านะฮะซึ่งเป็นจุดที่ค่ายของตัวระยุกพยัคฆ์ขาวเนี่ยอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับแล้วก็พอระเบิดลงอย่างนั้นเนี่ยรู้เลยว่าระเบิดนี้เนี่ยยังไงต้องเป็นของสุริยันจันทราแน่นอนนะครับเพราะว่าเป้าหมายหลักเนี่ยนั่นก็คือต้องอยากจะจัดการทัพของระยุกพยัคฆ์ขาวนั่นเองทุกคนแล้วก็อยากจะได้แนวหน้าตรงนี้นะฮะในการยึดครองของตัวเองนั่นเองทุกคนอื้อหือ ตอนนั้นบอกได้เลยว่าถ้าเกิดอีเห้าของเราเนี่ยไปไม่ทันเวลานะครับยังไงกองทัพของระยุกพยัคฆ์ขาวเนี่ยเละเทะหมดแน่นอนนะฮะแต่โชคดีนะที่ตอนนั้นอีห้าวของเราเนี่ยไปถึงทันเวลาพอดีแล้วก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้นะฮะถึงแม้ว่าจะเกิดความสูญเสียไปมากแล้วก็ตามนะครับแต่ถ้าไม่ไปเนี่ยยังไง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่เหลือใครแน่นอนนะครับแต่นี่ต้องยอมใจเลยนะ ทุกๆครั้งที่มีการต่อสู้หรือว่ามีศึกสงครามแบบนี้เนี่ยดยุคพยัคฆ์ขาวเองไม่เคยทิ้งทหารของตัวเองเลยนะครับยังไงเนี่ยก็จะอยู่เป็นคนสุดท้ายปกป้องทหารของตัวเองนะฮะอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช่นกันนะฮะที่ทำให้ตัวอีห้าวเองเนี่ยรู้สึกนับถือนะฮะในความเป็นแม่ทัพของดยุคพยัคฆ์ขาวนะครับแล้วก็ช่วงเวลานะฮะที่ก็ต้องบอกว่าหนักมากๆของดยุคพยัคฆ์ขาวนะฮะนั่นก็คือตอนนี้พลังทุกอย่างหรือว่าการพุ่งเป้าการล็อกเป้าเนี่ยก็คือตัวเขาเองทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่าฝั่งสุริยันจันทราเองเนี่ยยังไงก็อยากจะจัดการฝั่งตัวดยุคคนเดียวเท่านั้นเลยนะฮะเพราะเขารู้สึกว่าถ้าเกิดทัพนี้เนี่ยขาดดยุคพยัคฆ์ขาวไปแล้วนะฮะทุกอย่างเนี่ยมันจะง่ายสำหรับสุริยันจันทราทั้งหมดเลยนะครับแต่พออีห้าวไปตรงนั้นนะฮะอะไรที่คิดไว้เนี่ยมันไม่เกิดขึ้นเลยนะฮะทุกคนเพราะว่าอีห้าวเนี่ยเริ่มใช้กระบวนท่าแรกนะฮะในการจำลองทหารนะฮะเพื่อให้ฝั่งสุริยันจันทราเองเนี่ยเกิดสับสนนะฮะแล้วก็มีการเนียนๆนะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนของสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นะฮะทุกคนตอนนั้นก็หลงเชื่อไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสาดพลังก้อนแรกไปนะฮะแต่พอได้เจอว่าตัวเองโดนหลอกเนี่ยอื้อหือ โอ้ต้องบอกว่าทั้งโกรธทั้งโมโหนะฮะแล้วก็รีบตามไปเลยนะฮะทุกคนและนั่นแหละก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะที่ได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลยนะฮะซึ่งครั้งนี้อีห้าวของเราเองเนี่ยดูเหมือนว่าจะประสานพลังนะฮะกับดยุคพยัคฆ์ขาวอีกครั้งนะฮะแล้วฝั่งดยุคเองเนี่ยก็รู้ด้วยนะว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนเดิมที่เคยช่วยเขาในครั้งก่อนนะฮะทุกคนก็มีการสื่อสารกันทางจิตนะแล้วก็ทุกๆอย่างเนี่ยอีห้าวของเราเนี่ยก็บอกสเต็ปหมดเลยนะฮะว่าต้องทำอะไรจุดไหนบ้างนะฮะทำให้ตอนนี้ก็ถือว่าเหนือกว่าสุริยันจันทราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็สิ่งที่จะต้องพุ่งเป้าแล้วก็ต้องทำลายให้เร็วที่สุดเนี่ยนั่นก็คือเสาวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของสุริยันจันทรานั่นเองทุกคนซึ่งตอนนี้ฝั่งของดยุคพยัคฆ์ขาวเองเนี่ยกำลังจะทำลายได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยพลังจิตที่ตัวอีห้าวเนี่ยช่วยเอาไว้เนี่ยฮะก็ทำให้เปิดทางนะฮะเพื่อให้ดยุคพยัคฆ์ขาวเองเนี่ยสามารถทำลายเสาศักดิ์สิทธิ์ได้นะฮะนี่ก็ไม่รู้ว่า อี พี หน้าเนี่ยจะสามารถระเบิดได้เลยหรือเปล่านะครับหรือว่ามันจะมีอะไรเข้ามาแทรกแซงอีกนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูรอชมใน อี พี หน้าละกันนะครับ เอาเป็นว่ายังไงใน อี พี นี้อาร์มจบเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อละกันนะครับว่า อี พี ต่อไปเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปรับชมกันต่อใน อี พี ต่อไปในคลิปหน้าเลยดีกว่าครับ